เดี๋ยวเรามาดูเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องนี้ก็คือว่าคาบูแตกนะครับนี่ตรงน็อตตัวนี้นะครับ มันแตกไปแล้วนะครับนี่โบเลยรูโบสาเหตุนะครับ สาเหตุเกิดจากไม่ได้ใส่ขาตั้งนะครับ ขาตั้งมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันหลุดนะครับ มันมันหลุดเขาก็เลยไม่ได้ใส่มานะครับ ทีนี้เวลาใช้งานเนี่ยเขาก็ วางกับพื้นแบบนี้เลยนะครับ คาบูไอ้ตรงน็อตตัวนี้มันก็จะยันพื้นไว้นะครับ แล้วทีนี้ปัญหาของมันก็คือว่าลูกค้าเอาเครื่องตัดหญ้าเนี่ยใส่รถรถเข็นนะครับ ใส่รถเข็นแล้วก็ วิ่งไปสวนนะครับ ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยมันก็กระแทกใช่ไหมครับ มันก็กระแทกโป๊ะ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 แบบเนี้ย กระแทกไปเรื่อยๆนะครับ พอไปถึงสวนปุ๊บนะครับ ไอ้น็อตตัวนี้มันแตกเลยนะครับ แตกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองซ่อมดูนะครับ ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับ ลองเอาน็อตมาอุดรูดู ถ้าเกิดว่ามันอยู่ก็จะใช้ต่อ ถ้ามัน อุดแล้วไม่อยู่ก็แล้วก็เปลี่ยนคาบูใหม่นะครับคาบูใหม่ก็ไม่แพงนะครับ ก็ ราคาไม่แพงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองซ่อมดูก่อนนะครับ ดูซิว่ามันจะใช้ได้เปล่านะครับ แต่ว่าประเด็นหลักก็คือว่าเราต้องใส่ขาตั้งด้วยนะครับ ถ้าไม่ใส่เนี่ย คาบูมันจะมายันพื้นนะครับทำให้คาบูมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราก็จะซ่อมเอานะครับ เจ้าของบอกว่าถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมไปก่อนนะครับ ไม่เน้นสวยก็ขอให้ปิดน้ำมันอยู่ก็ใช้ได้นะครับเอาละเดี๋ยวเราจะใช้น็อต ใช้น็อตในการอุดนะครับ นี่เราจะใช้น็อตในการอุดลักษณะแบบนี้นะครับ เอาน็อตใส่ไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็ขันน็อตตัวเมียล็อกฝั่งนี้ไว้นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยากเปลี่ยนใหม่แล้วก็ซ่อมนะโดยการอุดปิดตายไปเลยนะครับที่จริงน็อตตัวนี้เราก็ถ้าเกิดว่าโดยปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้เปิดอยู่แล้วนะครับ เราก็ปิดตายได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะใช้การปิดตายเนี่ยเราจะต้องมีประเก็นนะครับ ผมก็จะตัดประเก็นหนัง อันนี้เป็นประเก็นหนังอย่างดีนะครับ กันน้ำมันได้นะครับ เราก็จะมาใส่ประกบ ทั้งนอกทั้งในประกบซ้ายขวานะครับ มันก็จะปิดน้ำมันได้แน่นอนนะครับ อันนี้ซ่อมเองก็ไม่แพงนะครับ ประมาณยี่สิบบาท ก่อนอื่นเนี่ยเราจะตัดประเก็น ตัดประเก็นทำเป็นแหวนนะครับทำเป็นแหวน ประเก็นตัวนี้นี่เราจะตัดสองอันนะครับ ซ้ายประกบหน้าหลังนะครับ เราจะเจาะรูด้วยตัวนี้นะครับ ใช้ตะปู อันนี้เราก็สร้างขึ้นมาเองอีกแล้ว ใช้ตะปูทำเป็นถ้วยที่ตอก อืมได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะตัด ตัดให้มันเป็นแหวนนะครับ อันนี้เป็นประเก็นหนังอย่างดีนะครับ ประเก็นอย่างดี ตัวนี้อยู่ด้านในนะครับ อ่า ตัวนี้อยู่ด้านใน เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจะอยู่ด้านนอกนะครับด้านนอกแล้วก็ใช้อีกตัวหนึ่ง ซ่อมเอาก็ได้นะครับไม่ยาก มันสองร้อยครับ มีเกียรติครับ มีเกียรติความอยู่นอก โอเค แล้วเราก็เลยที่มันว่าไอ้จะเป็นว่า ว่าเราจะยังนี้ไหนยังนี้ อ่าตอนนี้เราจะเจียหน่อย เอาละเรา เราได้ประเก็นแล้วนะครับประเก็นครบแล้วข้างในใส่เรียบร้อยแล้วตรงนี้เราก็เจียให้มันบางลงนิดนึงนะครับถ้ามันมันหนาไปเราก็เจียบางนิดนึง แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราก็จะใส่ประเก็นเหมือนกันนะครับอันหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยแหวนนะครับแหวนประกบ แล้วก็ตามด้วยน็อตนะครับ เราแบบล็อกปิดตายเลยไม่ต้องขันไม่ต้องใช้งานนะครับ แบบนี้อยู่แน่นอนนะครับ จัดน็อตให้อยู่ในกึ่งกลาง จัดน็อตให้อยู่กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ขันให้เรียบร้อย ขันให้แน่นแล้วก็ล็อกตายเลยนะครับ อืม แค่นี้อยู่แน่นอนนะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ ซื้อใหม่มันก็ เปลืองตังค์เปล่าๆนะครับเพราะว่าน็อตตัวนี้มัน ปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เราใส่น็อตซ้อนกันสองตัวดีกว่านะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดนะครับ ใช้ตัวนี้ล็อกไว้อีกทีนึง ไม่หลุดแน่นอนนะครับ เรามา test นะครับผมจะใส่น้ำเข้าไปนะครับ อืมโอเคไม่รั่วนะครับใช้ได้นะครับ ใช้ได้ น็อตยาวไปเดี๋ยวเราตัดออกนิดนึง นี่ครับก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ วิธีการแก้ไขกรณีที่น็อต ตัวนี้มันแตกมันหักนะครับเราก็ใช้น็อตเบอร์สิบนะครับปิดรูไว้แค่นี้ก็เรียบร้อยไม่ต้องซื้อใหม่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เสร็จแล้วแหละนะครับเดี๋ยวที่เหลือแล้วก็ประกอบใส่เครื่องแค่นั้นเองนะครับ นี่แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ใส่เข้าไปได้เลย อ้าวลืมใส่ลูกลอย <laughs> ลืมใส่ลูกลอยนะ ตอนแรกว่าจะซื้อใหม่ แต่ลูกค้าบอกว่า ซ่อมได้ก็ซ่อมไปก่อนก็ได้ เพราะว่า ลูกค้าไม่ได้เน้นสวยอยู่แล้วนะครับ ซื้อใหม่มันก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับเป็นร้อยนะครับ ซ่อมเอานี่ ก็คิด เสียเฉพาะค่าน็อตค่าประเก็นนะครับก็ประมาณยี่สิบบาทแค่นั้นเอง แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีผลต่อเครื่องนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ ตอนแรกเนี่ยมันหลุด เนี่ยตอนแรกเขาไม่ได้ใส่ตัวนี้มานี่แหละมันก็เลยทำให้ มันมันแตกมันหัก ใช้น็อตเบอร์สิบ ที่จริงมันต้องเป็นน็อต น็อตประแจ L นะครับเราเราไม่มีน็อต เราไม่มีน็อตประแจ L เราก็ใช้น็อตหัวเหลี่ยมก็ได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันนะครับนี่ครับ มาสตาร์ทกันเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับ กรณีคาบูรั่วคาบูแตกนะครับ เนื่องจากว่าน็อตมันแตกมันหักนะครับ ก็แก้ไขโดยการใส่น็อตเบอร์สิบนะครับ ใช้ชั่วคราวนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ใช้ได้ตลอดแน่นอนนะครับ ซ่อมชั่วคราวแต่ใช้ได้ตลอดนะครับ แล้วก็ใส่ขาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ